ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดและความแม่นยำเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีความเข้มแข็งมีความอดทนในการทำงานมากยิ่งขึ้น หน้าที่การงานอาจมีอุปสรรคและปัญหาต่างๆให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ท่านจะสามารถรับมือได้ค่ะ แต่ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม ท่านจะมีงานให้ทำอยู่เสมอ หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านที่ทำงานประจำ ท่านจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้น ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ท่านจะทำงานแบบมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วน ได้แบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ในเรื่องของการเงิน ท่านจะได้รับเงินและรายได้ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน ท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติค่ะ ท่านจะมีโอกาสมีหนี้สินบางอย่างเพิ่มขึ้น ในบางท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกบางอย่างค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ร่วมปรึกษาหารือกันในเรื่องของการงานและการเงิน คู่ของท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน และการดูแลบุตรหลานบริวารร่วมกัน ส่วนคนโสด ท่านจะมีโอกาสพบเจอรักครั้งใหม่ มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หน้าอ่อนกว่าวัย หรืออาจเป็นลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ แต่ทั้งนี้จะเป็นการคบหากันแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ ดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะมีความมานะอดทนในการทำงานมากยิ่งขึ้น ในระยะนี้ หน้าที่การงานอาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น แต่ท่านจะสามารถรับมือได้ค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลให้ท่านจะมีงานให้ทำอยู่เสมอ หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านที่ทำงานประจำ ท่านจะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานของท่านมากยิ่งขึ้น และท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวและค้าขาย จะมีโอกาสได้ทำงานแบบมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วน ได้แบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก และเป็นดาวประจำเรือนภพอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านระมัดระวัง การมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน หรือมีโอกาสที่จะมีคนติฉินนินทาท่าน ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ และหากท่านจำเป็นต้องเดินทางไกล ขอให้ระมัดระวังความเจ็บไข้ได้ป่วยระหว่างการเดินทางนะคะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในระยะนี้ ท่านจะมีโอกาสทำธุรกรรม เอกสารสัญญา อันเกี่ยวข้องกับการซื้อหรือขายบ้านที่ดิน อาคารสถานที่ หรือยวดยานพาหนะต่างๆ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงจะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมท่าน ญาติพี่น้องจะพึ่งพาอาศัยได้ ติดต่อเจรจาเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ต่างๆ จะได้รับผลดีค่ะ และท่านจะมีโอกาสร่วมเดินทางไปกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงของท่านมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีความสนุกสนานกับการเดินทาง ท่านจะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว หรือได้ไปร่วมงานเลี้ยง งานรื่นเริง งานสังสรรค์ต่างๆมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น และสำหรับท่านที่มีบุตรหลานบริวาร ในระยะนี้ ท่านกับบุตรหลานบริวารจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน และมีโอกาสร่วมเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีค่ะ ท่านจะมีความสุขเมื่อได้อยู่ร่วมกับลูกหลานบริวารกับญาติพี่น้อง และท่านจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค มีโอกาสมีหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น สำหรับท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ท่านจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ตอนนี้การงานดี การเงินและรายได้หมุนเวียนดีค่ะ จากนั้นดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะได้รับผลดีในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ท่านจะมีเกณฑ์ได้สร้างฐานะให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น พ่อแม่ญาติพี่น้องจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระพุธเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะและลาภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขัน และในระหว่างนี้ท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติ ท่านจะมีโอกาสมีหนี้สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับเงินและรายได้ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน และได้รับผลประโยชน์จากการทำงานแบบมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วน ในบางท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกบางอย่างค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก และเป็นดาวประจำเดือนภพปุตตะ ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิตถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้รายได้ดีค่ะ ท่านจะมีรายได้เข้ามาอยู่เป็นประจำ เงินจะไม่ขาดมือ มีโอกาสได้เงินก้อน และมีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการเล่นหุ้นค่ะ และท่านที่มีปัญหามีคดีความในระหว่างนี้ ท่านจะได้รับเงินจากคู่กรณีค่ะ จากนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้น ท่านจะมีรายได้จากการเดินทาง หรือจากการได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสาร สื่อออนไลน์ต่างๆ เข้ามาช่วยในการหาเงินหารายได้ และจะมีโอกาสได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆค่ะ แต่ข้อควรระมัดระวังคือ ในระยะนี้ ท่านอาจเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือมีเรื่องที่ต้องให้ใช้จ่ายเงินมากขึ้น ทั้งนี้ขอให้ท่านบริหารจัดการการเงินไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ในเรื่องของความรัก ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ปรึกษาหารือกันในเรื่องของการงานและการเงิน คู่ของท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน และการดูแลบุตรหลานบริวารร่วมกันค่ะ ส่วนคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอรักครั้งใหม่ ทั้งนี้อาจพบเจอกันในแวดวงสังคมการทำงาน ของท่านจะเป็นคนที่มีฐานะดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี และอาจเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หน้าอ่อนกว่าวัย หรือเป็นลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ และอาจเป็นการคบหากันแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะ ฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ